สวัสดีจ้ากลับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะจ้าแล้วก็สวัสดีพี่ๆบ้าน YouTube ทุกๆคนทุกๆท่านจ้ามือนี่จอยกับบี้แนวทางรัฐบาลไทยชุดสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวงวดประจำของวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ด สองห้าหกสี่มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมกันมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะจ้าเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองแนวทางการสีมีเขามีรูปนะจ๊ะน้องพี่น้องจ้าปรับปรุงกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำของวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดอันนี้น้องจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆหลายๆน้องจ๊ะน้องน้องจอยก็รูดไปจ้ะสามตัวบนออกศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าห้าน้องจะน้องน้องจอยก็รูดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้องจะน้องแนวทางกับมีเข่ามีรูดจ้ะพี่น้องจ้าปะปนกันไปน้องจะน้องสำหรับวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดแนวทางรัฐบาลไทยชุดสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวจอยจะให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ เด่นห้าจ้ะ แล้วก็เด่นเก้าจ้ะ เด่นห้าเด่นเก้าวิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะ ห้าก็มี หนึ่งห้า สองห้า สี่ห้า เจ็ดห้าจ้ะ แปดห้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า งวดก่อนก็ออกเก้าห้าแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าถ้ามักเก้าห้าก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะ เก้าหก เก้าเจ็ด ชุดกันจอยจะให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง สี่ แล้วก็หกจ้ะชุดกันจอยให้เด่นหนึ่งสี่หกจ้าหนึ่งสี่จ้า แล้วก็หนึ่งหก สี่ก็มีสี่สอง สี่หก ส่วนหกก็มีหกสองจ้า หกสอง หกสี่จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะเนาะ ตัวเน้นอยู่ในชุดกันหกสี่จ้า สองห้า เก้าหก สามตัวเนาะจ้ะเนาะน้องจอยก็ลืมเอาสามตัวให้จ้ะส่วนสามตัวจ้ะสามตัวน้องจอยมี สองสุดเนาะจ้ะหก สองเก้า ห้าหก สี่จ้า ห้าหกสี่จ้า เลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า แนวทางการสิมีเขามีรุดจ้าปะปนกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทาง เท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาจ้าสำหรับคลิปนี้จอยกาขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า